ล่ะครูหนูเพียรสิการันตีให้เลยว่าเฮ็ดวิธีนี้นี่เตยจะบ่ตายแม้แต่ยอดเดียวนะคะเฮ็ดมาแล้วอยู่กับเตยมานี่หลายปีแล้วค่ะเฮ็ดวิธีนี้ละได้เตยมาจากไสย้ายจากไสไปไสก็เฮ็ดวิธีนี้ละสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมารื้อกอเตยนะคะรื้อเอาไปเตรียมปลูกที่ใหม่พอดีที่ข้างบ้านเพิ่นสิถมที่นะคะเพิ่นบอกว่ามารื้อเอาแหน่กอเตยนะคะรื้อจั่งใดล่ะมันจั่งสิบ่ตายอยากได้มาปลูกเบิดกอเลยค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งนะคะว่าเฮารื้อกอเตยมาหลายสิบยอดนี่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ตายแม้แต่ยอดเดียวเดี๋ยวครูหนูเพียรสิพาเฮ็ดนะคะมีทั้งหมดห้าขั้นตอนนะคะขั้นที่หนึ่งก็คือเฮาจะตัดเอายอดเตยบ่เอาแก่บ่เอาอ่อนเกินไปตัดไปเรื่อยๆจนหมดก่อนะคะเพราะว่าเฮาจะย้ายเพิ่นไปปลูกที่ใหม่ทั้งหมดเลยเหลือไว้แต่เงาเตยแล้วก็กิ่งเตยที่แก่ๆปล่อยให้ดินทับถมไปแล้วเขาก็จะผุพังไปในที่สุดอันนี้เป็นยอดเตยที่ทิ่มขวมหัวมานะคะนี่ค่ะที่แปลงนี้สิถมนะคะแล้วมันมีกอเตยอยู่ข้างกอกล้วยนะคะก็เลยตัดตัดแล้วก็ทิ้งข้ามหัวมานี่ค่ะขั้นที่สองเอาน้ำไปใส่กะละมังจุ่มลงไปการหอบเตยหอบไปหอบมาเคลื่อนที่เพิ่นอยู่เรื่อยๆนี่นะคะต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่าให้ใบเพิ่นหักนะคะให้ใบหักหน่อยที่สุดเมื่อกี้นี่เอาทิ่มขวมหัวมามันมันก็ใบหักอยู่แล้วมันซ้ำอยู่แล้วเทน้ำลงกะละมังประมาณครึ่งกะละมังนะคะแล้วก็เอากิ่งเตยยอดเตยที่เฮาตัดแล้วนั้นมาตั้งลงจุ่มลงเพื่อป้องกันบ่ให้เตยเหี่ยวค่ะแดดก็กำลังมาตอนนี้เวลาประมาณเกือบจะสองโมงเช้าละค่ะเฮาต้องแข่งกับเวลาค่ะต้นเตยนี่เป็นพืชที่ถ้าได้เหี่ยวแล้วเนี่ยก็จะเหี่ยวแล้วเหี่ยวเลยนะคะบ่สามารถที่จะฟื้นชีวิตคืนมาได้ค่ะแม้ว่าเฮาจะเอากิ่งของเพิ่นมาช่ำไว้ในน้ำมาตั้งไว้ในน้ำเพิ่นก็บ่สามารถที่จะฟื้นคืนมาได้นะคะการดำเนินการซอยเหลือชีวิตของยอดเตยเหล่านี้นี่จะต้องเป็นไปอย่างเร่งด่วนค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแสงแดดในช่วงสายๆนี่สิเฮ็ดให้ยอดเตยที่ตัดออกมาจากต้นเหี่ยวลงอย่างรวดเร็วอันดับแรกเราจะต้องให้ยอดเตยนี่ไปถึงน้ำให้เร็วที่สุดนะคะถ้าเกินสักประมาณสามโมงเช้าแดดร้อนๆนี่ตัดมาหนึ่งชั่วโมงแล้วยังบ่ถึงน้ำนี่โอกาสรอดมีน้อยค่ะล่ะครูหนูเพียรสิการันตีให้เลยว่าเฮ็ดวิธีนี้นี่เตยจะบ่ตายแม้แต่ยอดเดียวนะคะเฮ็ดมาแล้วอยู่กับเตยมานี่หลายปีแล้วค่ะเฮ็ดวิธีนี้ละได้เตยมาจากไสย้ายจากไสไปไสก็เฮ็ดวิธีนี้ละ แต่สิตน เอื้อยเพิ่นเคยตัดไปแล้วช่วงหนึ่ง เพิ่นเอาไปไว้ครัวเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูก ตื่นเช้ามามันเลยเหี่ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาถิ่ม ต้องใช้วิธีนี้นะคะ ถ้ายังบ่พร้อมที่จะปลูก ยังบ่พร้อมที่จะชำก็ให้จุ่มน้ำไว้แบบนี้ แต่ว่าเสี่ยงอยู่ถ้าเอาไว้เป็นข้ามคืนนะคะ ครูหนูเพียรเคยเฮ็ดแบบนี้ เอาชำน้ำไว้แบบนี้โดยบ่แกะใบนั่นนะ พอเอาไปชำได้บ่ทุกยอด ก็จะมีได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีเตยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ออกรากออกมาได้นะคะ แล้วก็มีชีวิตรอด ส่วนเตยอีกส่วนหนึ่งจะบ่มีรากงอกออกมา แล้วเขาก็เน่าตาย เพราะว่าการคายน้ำมันเกิดขึ้นหลายเกินไปนะคะ เฮ็ดให้ยอดเตยมันอ่อนแอ การชำที่ดีที่สุดก็คือ ตัดปุ๊บเอามาปอกใบออก แล้วก็ชำน้ำปั๊บทันทีนะคะ เฮ็ดได้เร็วปานใดแฮ่งโอกาสรอดหลายเท่านั้นนะคะ เท่าที่ครูหนูเพียรเฮ็ดมา ตัดปุ๊บแกะปั๊บชำปุ๊บถิ่มไว้ประมาณสองเดือนนะคะ จะได้ทุกยอดเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ความสดของกิ่งมีผลต่อเปอร์เซ็นต์การรอดของยอดเตย ขั้นที่สาม ก่อนที่เฮาจะเอาเตยไปชำน้ำนะคะ เฮาจะต้องแกะใบของเตยออกก่อน โดยแกะเตยใบที่อยู่ล่างสุดออก แล้วก็แกะไล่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 ขึ้นไปนะคะ แล้วค่อยเอาไปชำน้ำค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากแกะแล้ว เฮาก็จะได้แบบนี้ ให้ตัดออก อย่าเอาแก่เกินไปนะคะ ห่างจากยอดประมาณหนึ่งคืบมือนะคะ ห่างจากใบสุดท้ายประมาณคือหนึ่งคืบมือ ใบล่างๆเฮาก็เอาออกค่ะ เอาไว้แต่ยอดข้างบนนะคะ ประมาณสิบใบนะคะ ขั้นที่สี่ นำกิ่งเตยไปปักชำไว้ในน้ำ เพื่อให้เตยออกราก การชำเฮาก็จะแยกออก ยอดใหญ่ก็ใส่ภาชนะใหญ่ ยอดน้อยถัดลงมาก็ใส่ภาชนะน้อยลงมา ยอดจิ๋วๆก็ใส่แก้วก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ประมาณถ้าเป็นแก้วนี่ สามสี่นะคะ สามสี่ยอด อันนี้ก็สามสี่ยอดคือกันนะคะ เฮาจะบ่ชำเตยให้ล้มลงแบบนี้ เพราะว่าโดนไปเพิ่นก็จะงอขึ้นนะคะ เฮาก็จะได้เตยทรงบ่สวยนะคะ จะเป็นเตยทรงยอดงอนะคะ มันจะเริ่มต้นตั้งแต่การชำเลย ค่ะบอกไว้ก่อนนะคะว่าเวลาเฮาจะตัดต้นเตยนี่ ถ้าเฮาตัดยามเช้านี่ก็ยังถือ ถือว่าบ่ดีปานใดนะคะท่านผู้ชม ถ้าตัดยามค่ำจะดีกว่านะคะ การตัดต้นเตย การย้ายต้นเตย หรือต้นไม้อื่นๆก็สร้างนะคะ ที่เขาบอบบาง แล้วก็มีการคายน้ำหลายๆนี่ เฮาควรจะเฮ็ดยามมื้อแลงนะคะ จะดีที่สุด รองลงมาก็คือยามเช้านะคะ ก็ยังพอได้อยู่ แต่ว่าอย่าให้แดดร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงเช้าแล้วต้องรีบด่วนล่ะค่ะ เดี๋ยวแดดจัดๆมาเนี่ยมันจะเหี่ยวค่ะ มันจะฟื้นชีวิตบ่ได้ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม ได้ทั้งหมด สามสิบสี่ ยอดนะคะ เป็นยอดใหญ่ในกระถางใหญ่ กระถางละสิบเป็นยี่สิบ กระถางลดหลั่นลงมาอีกเป็นโถแก้วนะคะ อันนี้ห้า อันนี้ห้าค่ะ เป็นสามสิบ แล้วก็อีกรุ่นจิ๋วใส่แก้วนี่อีกสี่นะคะ เป็นสามสิบสี่ต้นนะคะ เฮามาเบิ่งกันว่าครูหนูเพียรบอกว่าจะได้ผลถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันสิเป็นความจริงบ่ ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ จะรายงานผลให้ท่านผู้ชมรู้นะคะ ที่นี่การชำนี่จะ เฮาจะบ่ให้เอียงแบบนี้นะคะท่านผู้ชม จบลงโดยการแบ่งออกใส่แจกันนะคะ เพราะว่าเอาใส่หลายมันบังคับยาก เอาอิฐมอนมาบังคับก็บังคับยากนะคะ เพราะว่าเฮาอยากให้เพิ่นตั้งตรงขึ้นค่ะ ก็เลยแยกออกเป็นกระถางละห้านะคะ เนี่ยแจกันละห้านี่สองกระแจกันนี่ แล้วก็สองแจกันนี่ก็เอาตั้งไว้ในอ่างนะคะ เนี่ยอ่างบัวก็สวยงาม เราสามารถเอาไปเป็นไม้ประดับได้ค่ะท่านผู้ชม เอาไปประดับไว้หม้องใดก็งามนะคะ ขั้นที่ห้า เราจะชำไว้จั่งซี้ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน นั่นก็คือ หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะคะ รากของเขาก็จะออกมามากมายเพียงพอที่จะไปปลูก แล้วเขาก็จะรอดชีวิตได้นะคะ เฮาก็เอาออกจากน้ำ แล้วก็เอาไปปลูกลงดินนะคะ แล้วเฮาก็จะได้กอเตยงามๆอีกหลายกอเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปค่ะท่านผู้ชม พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ